ถ้าอยากให้ประเทศไทยไปรอด ลงทุนกับทรัพยากรมนุษย์คือคำตอบ จาก EP ที่แล้วเราจะเห็นว่าโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไป ได้ส่งผลกระทบทั้งต่อแรงงาน เศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของคนไทย แต่วิกฤตนี้มีทางรอด ซึ่งก็คือการพัฒนาทุนมนุษย์ค่ะ ในบทวิเคราะห์ เด็กเกิดน้อย สูงวัยเพิ่ม แรงงานหดตัว คุณภาพประชากรเป็นคำตอบใหม่ของไทย โดย SCB EIC กล่าวถึงการพัฒนาทุนมนุษย์ใน 2 มิติได้แก่ 1. การพัฒนาเชิงคุณภาพ แบ่งเป็นการปฏิรูประบบการศึกษา โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตและการทำงาน โดยเฉพาะการส่งเสริมความรู้ด้าน STEM การเร่งเสริมทักษะแรงงาน ให้พร้อมปรับตัวเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและ AI ผ่านการอบรมระยะสั้น และหลักสูตรที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน 2. การเพิ่มศักยภาพเชิงปริมาณ ได้แก่ การส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ ด้วยการปรับอายุเกษียณ และดูแลสุขภาพแรงงานสูงวัย พร้อมเปลี่ยนทัศนคติทางสังคม ให้มองเห็นคุณค่าของแรงงานกลุ่มนี้ค่ะ การใช้เทคโนโลยีลดการพึ่งพาแรงงานแบบเดิม สนับสนุนเทคโนโลยีการผลิตต่างๆ เช่น ระบบอัตโนมัติ และดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้แรงงานจำนวนมาก การส่งเสริมการมีบุตรด้วยนโยบายที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนยุคใหม่ เช่น ลดหย่อนภาษี เพิ่มสวัสดิการครอบครัว ยกระดับศูนย์เด็กเล็ก และสนับสนุนการทำงานแบบยืดหยุ่น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และตัวเราในฐานะประชากรไทย หากประเทศไทยหันมาลงทุนในคนอย่างจริงจัง เราก็ยังจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของคนไทยในระยะยาวได้ค่ะ